มาส่งค่ะมาส่งปาพี่น้องค่ะตั้งเสียงในค่ะเนาะเฮียนเด็กไต้ในค่ะเนาะเรียนภาษาไตใหญ่ในค่ะเนาะในตอนนี้ก็เป็นตอน EP ที่สองในค่ะเนาะอันเฮาได้เฮียนในก็ได้เฮียนเกี่ยวกับเลยตัวเสียง E ในค่ะเนาะตัวแม่กับเงา E ในค่ะเอาค่ะเฮามาต้วยค่ะเนาะว่ามีล็อกลายการป้องจึงหือพ้องในค่ะเนาะเอาค่ะตัวอันตั้งอันไหนเป็นตัวเสียง E ในค่ะเนาะพอเฮาเฮาป้องในเฮาได้ลาดว่าต่างคาดแกนในค่ะเนาะเป็นตัวเสียง E ตัวนั้นในการลอกลายการป้องในก็เป็นตัวเสียงต่างคาดแกนในค่ะเนาะเอาค่ะก็เป็นตัวเสียงจาติวามันในเป็นตัวเสียงอะค่ะเนาะอาต่างคาดในก็เป็นตัวเสียง E นั่นค่ะเนาะก้อยกะว่ามันก็ในก็อา E E ในค่ะเนาะอ่าก้อยกาในในในตัวเสียง E ตัวนั้นในปอเฮาป้องในก็เป็นตัวเสียงต่างคาดแกนในค่ะเนาะอาต่างคาดแกนก็เป็น E ในค่ะเนาะอาต่างคาดแกน E เห็นไหนค่ะเนาะเอาค่ะลอกลายการป้องใส่ป้าตัวเสียงต้นเสียงมันในขณะก็มีอยู่หกต้นหกเสียงในขณะหก หกเสียงห้าโตในขณะเอาค่ะก็เป็นอาต่างคาดแกนในขณะอาต่างคาดแกนก็เป็น E ในขณะได้เป็นตัวเสียงเป่าค่ะเนาะอาต่างคาดแกน E นะคะอาต่างคาดแกน E ในขณะยักษ์ก็เป็น E ในขณะอาต่างคาดแกนยักษ์ E ในขณะในขณะใส่ป้าตัวเสียงยักษ์ในขณะอาต่างคาดแกน E ยักษ์ E นะคะแทงอันนึงก็เป็นตัวเสียงอาค่ะเนาะอาต่างคาดแกน E ยักษ์จำ E ในก็อะไรค่ะเนาะอำนั้นก็อาต่างคาดแกนยักษ์จำ E ในค่ะเนาะอาต่างคาดแกน E ยักษ์จำ E ในก็อะไรอำนั้นก็อาต่างคาดแกนยักษ์จำ E ในก็อะไรค่ะเนาะอาต่างคาดแกน E จำนา E ในขณะอาต่างคาดแกนจำนา E ในก็อะไรค่ะเนาะอาต่างคาดแกน E จำเตอ E ในขณะตัวในขณะอาต่างคาดแกน E จำเตอ E ในค่ะอาต่างคาดแกน E ยักคืนก็เป็น E ในขณะก็เป็นตัวเสียงอาต่างคาดแกน E ยักคืน E ในขณะก็พอมาด้วยในก็เป็นก้าต่างคาดแกนกียักกี่ยักจำกีจำนากีจำเตอกี้ยักขึ้นก็เป็นกีในขณะกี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 ้กีในขณะเอาค่ะนั่นก็เป็นตัวเสียงค่าในขณะค่าต่างคาดแกนก็เป็นขีในขณะเป็นตัวเสียงเป่าค่ะเนาะเสียงเป่ามันก็เป็นตัวเสียงสามัญในขณะใส่ต้อมตัวเสียงวรรณยุกต์มันในก็เป็นตัวเสียงสามัญในขณะค่าต่างคาดแกนขียักขี่ยักจำคีจำนาคีจำเตอขี้ยักคืนเป็นคีในขณะก็เป็นขีขี่คี คี ขี้ คี นะคะเนาะเอาค่ะอันนึงก็เป็นตัวเสียงต้านะคะเนาะเสียงต้าเนี่ยก็เป็นตัวเสียงต้าต่างคาดแกนตีนะคะเนาะต้าต่างคาดแกนตีก็เป็นตัวเสียงเป่าค่ะเนาะมันมีตัวเสียงต้นเสียงมันจอมนะคะก็เป็นต้าต่างคาดแกนตียักตียักจำตีจำนาตีจำเตอตียักคืนตีในขณะก็เป็นตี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 ในขณะเอาค่ะถ้าอันนี้ก็เป็นตัวเสียงป้าในขณะป้าดังคาดแกนปียักปียักจำปีจำนาปีจำเตอปียักคืนก็เป็นปีในขณะปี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 นะคะถ้าอันนี้ก็เป็นตัวเสียงมาในขณะมาตัวนี้ก็เป็นตัวเสียงมาต่างคาดแกนมีในขณะเจ้านำว่ามีปีเจ้านั้นขณะเนาะมาต่างคาดแกนมีนะคะเสียงเป่าค่ะเนาะยักมียักจำมีจำนามีจำเตอมียักขึ้นมีในขณะก็เป็นมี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 ในขณะอันนี้ก็เป็นลอกลายการป้องจอมใส่ป้าตัวเสียงต้นเสียงมันหกต้นในขณะเป็นห้องว่าตัวเสียงอีอันนั้นก็ต่างคาดแกนในขณะอันไหนค่ะเอาค่ะกำในก็เข้ามาด้วยขณะล็อกลายการป้องตอนสอนอันนั้นก็ตอนฝึกบทเรียนในขณะในตอนที่เป็นเสียงอีนะคะเอาค่ะเข้ามาด้วยขณะก็ตัวอันตั้งอันเฮาเตระเฮียนในก็เป็นตัวเสียงป้าในขณะป้าต่างคาดแกนปียักจำก็เป็นปีในขณะตั้งกะป้าต่างคาดแกนปียักจำปีในขณะก้าต่างคาดแกนกีใส่ป้าตัวเสียงยักในขณะก็เป็นกีนะคะก้าต่างคาดแกนกียักกีนะคะข้าตัวในขณะตัวนี้เป็นตัวเสียงข้านะคะข้าต่างคาดแกนขียักขีนะคะข้าต่างคาดแกนขียักขีนะคะเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวเสียงมานะคะมาเคียนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเสียงอาในก็เลยค่ะเนาะอาก็มันมีอาปอดอายาวนั่นขนาดเนาะก็กะเพราะว่าอาปอดในเฮาเลยป้องว่าเป็นตัวเสียงเคียในค่ะเนาะมาเคียหมาจำเตอมาในก็เลยค่ะเนาะมันก็มาเคียจำเตอมาในค่ะเนาะก็อ่านว่าปีกี่ขี่มาในค่ะเนาะปีกี่ตัวนี้ก็เป็นชื่อว่าปีกี่นั่นค่ะเนาะขี่มาก็ป้องว่าขี่มาแค่ไหนค่ะเนาะ เอาค่ะแต่อันนึงก็เป็นตัวเสียง มาเคีย จำเตอมาเหมือนกันค่ะเนาะมาเคียจำเตอมานะคะ ป้า ต่างคาดแกนปีจำนาปีนะคะป้าต่างคาดแกนปีจำนาปีนะคะเนาะ ล่าต่างคาดแกนหลีนะคะล่าต่างคาดแกนหลี หน้าเคียนะคะเนาะตัวเสียงหน้าค่ะเนาะหน้าเคียหนายักหนานะคะเนาะหน้าเคียยักหนาในก็อะไรค่ะเนาะปออ่านในก็เป็นมาปีหลีหนานะคะเนาะมาปีตัวนี้แปลว่ามามันปีปีต้นปีต้นลีหนานั่นขนาดนะมามันได้กินลีมันปีในก็อะไรค่ะมาปีลีนาในก็แปลว่ามันลีนามันเข้มหนาในค่ะเนาะก็มาปีก็แปลว่าม้าอ้วนในก็อะไรค่ะเนาะก็จะนำว่าม้าอ้วนในค่ะนะ เอาค่ะถ้าอันนึงก็เป็นตัวเสียง มาเคีย หมาจำนามาในค่ะเนาะมาเคียจำนามานะคะกาเคียกาจำเตอก้านะคะกาเคียจำเตอก้า ล่าต่างคาดแกนหลีนะคะเนาะล่าต่างคาดแกนหลีนะคะ มาต่างคาดแกนหมีนะคะเนาะมาต่างคาดแกนหมีนะคะก็อ่านว่าเป็นตัวเสียง มาก้าหลีหมีนะคะเนาะมาก้าก็บอกว่าเฮามากะของก็จะนว่ามากะของมากะโคมากะขายจังนั้นขนาดเนาะมากะหลีมีก็จะลีตัวนี้ก็เป็นเป็นลีนั่นกันนะลีไก่ลีหมูลีมาลีมีนั่นกันเนาะลีมีก็มันก็เตคมคมเป็นยายานั่นขนาดเนาะ มากะก็บอกว่ามาค้านั่นกันเนาะลีมีตัวนี้บอกว่าเป็นดีมีนั่นกันเนาะ เอาค่ะถ้าอันนึงก็เป็นตัวเสียงกาเคีย กาจำเตอก้านะคะเนาะกาเคียกาจำเตอก้าป้าเคียป๋าจำนาป้าป้าเคียจำนาป้านะคะ ว่าต่างคาดแกนวีนะคะเนาะว่าต่างคาดแกนวีนะคะท่าต่างคาดแกนทียักทีนะคะเนาะ ยักทีนะคะท่าต่างคาดแกนทียักทีนะคะเนาะก็อ่านว่า กาปาวีทีนะคะเนาะกาปาตัวนั้นก็จะนว่าอ่าเฮาเฮากากาโคยก็เฮากาปาเขาพักจอมให้ไหนก็ไหลกาพักกาโคกาของ มันก็เลยมีเฮากาหลายๆเมียวกันนะเนาะเฮาขายหลายๆเมียวเฮากาขายหลายๆเมียวนะคะเนาะกาโวเสียมกากาปาโคจอมในก็ไหลค่ะเนาะจะนว่ากาปาหวีในก็วีตัวนี้ก็เป็นวีในกันนะวีโฮ วีทีในก็ไหลค่ะเนาะกาปาก็บอกว่าคา หวีด้วยในก็ไหลค่ะเนาะ แต่อันนึงก็เป็นตัวเสียงมาแค่หมาจำนามานะคะมาแค่หมาจำนามาต้าต่างคัดแกนตียักจำตีต้าต่างคัดแกนตียักจำตีค่ะเนาะป้าต่างคัดแกนปียักจำปีป้าต่างคัดแกนปียักจำปีนะคะเนาะย่าต่างคัดแกนหยียักจำยีนะคะเนาะย่าต่างคัดแกนยียักจำยีนะคะก็อ่านว่ามาตีปียีนะคะเนาะมาตีปียีนะคะมาตีก็บอกว่ามาตีเหลอลูกตีเหลอมาเช่นนั้นขนาดเนาะมาตีในเฮ็ดมาตีในเฮ็ดหือมามาตีในมีลองสังนั่นขนาดเนาะมาตีในก็บอกว่ามาที่ในก็อะไรกันเนาะมาตีปียีในก็ออกบอกว่าเฮามาตีอ่าเฮามามาตีปียีนะคะเนาะมาตีปียีก็ปียีก็เป็นจื่อก้นนั่นขนาดเนาะชื่อว่าปียีในก็อะไรค่ะเนาะแล้วก็บอกว่ามาที่พี่ยีในก็อะไรค่ะเนาะเป็นจื่อก้นค่ะเนาะปียีเห็นไหนค่ะเอาค่ะก็มาอ่านค่ะเนาะอ่านพร้อมกันเลยค่ะในตอนที่เฮาได้เห็นมาค่ะนะก็เป็นปีกี่ขี่มา มาปีหลีนา มากะลีมี กาปาวีที มาตีปียีนะคะเนาะอ่านในกำหนึ่งค่ะนะก็เป็น ปีกี่ขี่มา มาปีหลีนา มากะลีมี กาปาวีที มาตีปียีนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นตอนสอนที่เราเห็นมานะคะเนาะ เอาค่ะกำในก็เฮามาเห็นในก็เป็นข้อความที่เฮา ใกล้ไหลหันกันนั่นขนาดเนาะตอนตาเป็นตัวเสียงอีนะคะก็เป็นตัวเสียงต้าค่ะเนาะต้าต่างคาดแกนตียักจำตีนะคะ ต้าต่างคาดแกนตียักจำตีนะคะ ล่ากางกิ้งก็เป็นเหลอนะคะเนาะล่ากางกิ้งเหลอนะคะก็เป็น ตีเหลอนะคะเนาะตีเหลอตัวนี้ก็บอกว่าที่ไหนนะคะเนาะ ถ้าอันนี้ก็เป็นตัวเสียง ป้าต่างคาดแกนปีนะคะเนาะยาก็มีป้าตัวเสียงยักขึ้นจอมในขณะอ่านว่าปีนะคะ มากางกิ้งเหมายักเหมาในขณะอ่านว่าปีเหมาในขณะปีนั่นขณะเนาะปี เหมานะคะอันนี้เป็นข้อความที่เขาเจออันจนเพราะว่ามันมีหลายเมียวขนาดนะข้อความลิกใต้มือกับปันใหม่ได้ก็เขาก็ถือใจก็มาปีใหม่อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาตึกอ่าถกเถียงกันอยู่ค่ะเนาะว่าอันเตเตเจออันเหลอนั่นขนาดเนาะก็กากำนำได้ก็หันว่าใจ นะยักขึ้นนั่นกันนะก็เป็นปีในขณะนะคือมันปฏิเปิงตอนดาก็มาปีกวยในขณะป้าต่างคาดแกนปีในขณะมันเตรียมมียักขึ้นขณะก็เป็นกวยในขณะ ก็ก้าตึดสองหยาเพชรยักจำ กล้วยในขณะอ่านว่าปีกล้วยในขณะปีเหม่อในขณะหนังเฮือมันป้อเตเปิงกันเห็นในขณะละยินข่าวว่านะครับก็ปีใหม่นี่ก็เป็นปีใหม่ในขณะปีใหม่ในขณะเอาค่ะก็อันนั้นก็เป็นตัวเสียงซ่าต่างคาดแกนสีในขณะเจ้าหนังว่าสีลำสีเหลืองในขณะในในก็เป็นลากแอต่างง่าแพทในขณะก็เป็นแหลงในขณะสีแหลงนะคะสีแหลงตอนนี้ก็ปองว่าเป็นสีแดงในขณะนะคะสีแดงในขณะสีแดงสีขาวสีม่วงในขณะเอาค่ะถ้าอันนั้นก็เป็นตัวเสียงก้าก้อยในขณะก้าก้อยเตนั่นขณะนะก้าก้อยเตในขณะเคี้ยกว่ายักกว่าในขณะก้าก้อยเคี้ยกว่ายักกว่าในขณะต้าต่างคัดแกนตียักจำตีในขณะล่ากางกิ้งเหลาในขณะอ่านว่ากว่าตีเหลาในขณะกว่าตีเหลานะคะก็ไม่ได้ปองว่าไปที่ไหนในขณะกว่าตัวในปองว่าไปในขณะอันนั้นก็เป็นตัวเสียงป้าต่างคัดแกนปียักจำปีในขณะป้าต่างกัดกลางต่างคัดแกนปียักจำปีในขณะยาก็อ้าอาปอดก่ายขึ้นในขณะยาก็ยักจำก็เป็นอายในขณะอ้าอาปอดก่ายขึ้นยักจำอายในขณะอ่านว่าเป็น ปี ไอ ในขณะ ปี ไอ นะคะ ปี ไอ ตัวนี้ก็ปองว่าเป็น ปี ไอ ในขณะก้อยกาเสียงอ่านมันในลิกไทยได้ก็เตอำปอปีค่ะนะก้อยกาปอเฮามาด้วยในตัวลิกไทยมันได้เป็น ปี ไอ ในขณะมันก็เตอำปอถูกจำหนังในลิกไต้เต้ๆหนังเก่าค่ะนะในลิกไต้เฮาได้ก็เป็น ปี ไอ ในขณะอ่านว่าไม่ได้ปองว่าพี่ชายในขณะเอาค่ะในอันนั้นก็เป็นป้าต่างคาดแกนปียักจำปีในขณะหน้าอาปอดงาแพทจำนานนางในขณะหน้าอาปอดขณะงาแพทจำนานนางนะคะอ่านว่าปีนางในขณะปีนางตอนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าพี่ชาพี่สาวในขณะปีนางก็บอกว่าเป็นพี่สาวนะคะในอันนั้นก็เป็นปีเหมือนกันค่ะเนาะก้อยกาใส่ป้าตัวตั้งหลังมันก็เป็นหน้าหอยค่ะเนาะก็เป็นตัวเสียงว่าหอยนั่นกันเนาะหน้าว่าหอยในก็เลยค่ะงาแพทจำเตอน่องในก็เลยค่ะเนาะหน้าหอยงาแพทหนองในก็เลยค่ะจำเตอน่องในค่ะเนาะอ่านว่าปีน่องนะคะปีน้องตัวนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพี่น้องนะคะเนาะแต่อันนั้นก็เป็นต้าต่างคัดแกนตียักจำตีนะคะเนาะยาก็ตัวตั้งหลังมันเนี่ยเป็นตัวเสียงก้าค่ะเนาะว่าหอยหน้าแพทนะคะก็เป็นก้าต่างค่ะเนาะอำเจอก้าหอยค่ะเนาะข้องบัดเอ็นนึงค่ะก็เป็น ก้าว่าต่างค่ะนะอำใจเป็นตัวเสียงว่าหอยค่ะนะมันมีว่าหอยยะก็ว่าต่างนั่นค่ะเนาะก้าต่างหน้าแพทย์กินนะคะนะอ่านว่าตีกินนะคะตีกินก็ไม่ได้แปลว่าที่กินในก็อะไรค่ะเนาะเอามาทางอันนี้ก็เป็นตีในขณะตาต่างกันกันตียักจำตีในขณะย่าตึดสองอยู่ยักอยู่นะคะอ่านว่าตีอยู่ในขณะตีอยู่ก็จะหมายว่าตีอยู่อาศัยในขณะตีอยู่ตีตีอยู่ตีกินนั่นขณะเนาะเอาค่ะถ้าอันนึงก็เป็นตาต่างขาดกันตียักจำตีเหมือนกันค่ะเนาะแล้วก็หน้าว่าหอยหน้าแพทแทงกำหนึ่งค่ะเนาะจำนานอนนะคะเนาะหน้าหอยหน้าแพทจำนานอนนะคะอ่านว่าตีนอนนะคะเนาะตีนอนตัวนี้ก็ไม่ได้แปลว่าที่นอนนะคะเนาะตีกินตีนอนตีอยู่ที่เศร้าจังนั้นค่ะเนาะแล้วก็แทงอันนึงก็เป็นตัวเสียงตาต่างขาดกันตียักจำตีล่าตืดต่างว่าแพทหรือยักจำลือนะคะเนาะอ่านว่าลือนะคะเนาะลือตีลือตัวนี้ก็บอกว่าเป็นที่พักที่พักแรมนะก็ที่พักอาศัยนั่นค่ะนะตีย่างตีลือในก็อะไรค่ะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เป็นตีย่างตีลือนะคะเอาค่ะก็เข้ามาตัวอย่างอันนึงก็เป็นมาต่างขัดแกนหมีจำนามีนะคะเนาะมาต่างขัดแกนหมีจำนามีง่าตื้อต่างง่าแพทหน้าแพทค่ะเนาะง่าตื้อต่างหน้าแพทเงินจำนาเงินนะคะก็เป็นมีเงินนะคะเนาะมีเงินก็แปลว่ามีเงินนะคะเนาะมีเงินนะคะเงินค่ะเนาะเพราะในลิกไต้เฮาแต่ว่าเงินนะคะเนาะในไทยก็เป็นเงินนะคะเนาะเอาค่ะมีเหมือนกันค่ะเนาะมีอีสังนะคะเนาะก็เป็นอาต่างขาดกันอียักจำอีนะคะซ่างาแพทสังนะคะเนาะมีอีสังในอำนั้นก็มีสังในก็อะไรค่ะนะมีลองสังเจอในขณะนะมีอีสังในบอกว่ามีอะไรในขณะมีสังก็บอกว่ามีอะไรเหมือนกันค่ะแล้วก็อ่ามีมีลองสังในก็บอกว่ามีเรื่องอะไรในก็อะไรค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นตอนตาลอกไล่การเห็นการป้องแล้วก็ข้อความที่เจอในตอนสองแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องลองการเห็นแม่กับเงาอีในค่ะเนาะเอาค่ะสังเจอว่ามีพรหลีในก็กดติดตามในกล้อง YouTube ค่ะที่เป็น Tai Version ในค่ะเนาะเอาค่ะก็สังเจอมีลองตั้งหันถึงชื่อในก็ต้องตั้งมาคอมเมนต์มาค่ะเนาะเขาก็ได้ย้อนน้อมเสร็จแล้วเอากว่าเฮ็ดให้มันหลีขึ้นเหลือเก่านั่นค่ะเนาะเอาค่ะตอนตาวันเมื่อได้ก็มาสูงมันๆค่ะ